สวัสดีครับ พบกับนันนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เราอยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางเราก็เป็นโชว์รูมจำหน่ายรถใหม่นะครับ รถบรรทุกป้ายแดง Isuzu ทุกรุ่นนะครับ รับต่อตัวถังให้กับลูกค้านะครับเพื่อที่จะนำรถไปใช้งานได้เลยนะครับ ในทุกๆแบบการใช้งานเลยนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่มุมล่างด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราไม่ตกเทรนด์อยู่แล้วนะครับสำหรับ FC ของ Isuzu หรือว่าผู้ที่กำลังมองหาข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับรถใหม่นะครับรถบรรทุกป้ายแดงนะครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจที่จะออกรถใหม่ใช้ในธุรกิจสักคันนะครับ เราก็จะมีข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้ท่านได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับก็จะเป็น ช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ จากเครื่องยนต์ยูโร 3 เป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 นะครับ สำหรับรถบรรทุก Isuzu นะครับวันนี้ที่เรานำมาจอดให้ดูกัน 2 คันนะครับก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านยูโร 3 ในรุ่น FRR 210 เปลี่ยนผ่านไปเป็นยูโร 5 นะครับในรุ่น FRR-S นะครับเรียกว่า FRRS แล้วกันนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างไปจากเดิมบ้าง เดี๋ยววันนี้ จะพาไปเจาะลึกกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอเท้าความให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ เข้าใจก่อนนะครับว่า ทำไมเราถึงจะต้องเปลี่ยนผ่านจาก เครื่องยนต์นะครับจากยูโร 3 เป็นยูโร 5 นะครับก็เนื่องจากว่า ในปัจจุบันนะครับมลพิษนะครับที่ปล่อยออกมาจากรถยนต์เนี่ยมันมีสูงมากนะครับแล้วก็มันมีส่วนที่ทำให้โลกร้อนนะครับ แล้วก็มีมลพิษ ที่มากจน เป็นอันตรายนะต่อสุขภาพ ต่อผู้คนในโลกนะครับ เขาก็เริ่มจากที่ทางยุโรปนะครับ ได้นำ มาตรฐานนะครับในการควบคุมมลพิษที่ปล่อยออกจากรถยนต์เนี่ย นำมาใช้ก่อนนะครับก็เป็นมาตรฐานตั้งแต่ยูโร 1ยูโร 2ยูโร 3ยูโร 4แล้วก็ยูโร 5จนตอนนี้ยุโรปเขาก็ไปถึงยูโร 6ไปแล้วนะครับ ส่วนประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ต้นปี ก็คือวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ทางรัฐบาลก็ เริ่มบังคับใช้นะครับว่า รถยนต์ที่ผลิต ตั้งแต่ 1 มกราคม 67 เป็นต้นไปนะต้องผลิตเครื่องยนต์ที่ปล่อยมลพิษ ออกสู่อากาศเนี่ย ให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับดังนั้นบริษัทรถที่เคยผลิตรถ ที่มีมาตรฐานยูโร 3 ยูโร 4 มาแล้วนะครับก็จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเครื่องยนต์นะแล้วก็ระบบการปล่อยไอเสียนะ ให้พัฒนาขึ้นมาให้ปล่อยไอเสียได้ ในระดับ ที่ยูโร 5 ควบคุมคือไม่เกินกว่ามาตรฐานนะครับเช่นค่าต่างๆอะไร อย่างเช่นค่าไฮโดรคาร์บอนค่าคาร์บอนมอนอกไซด์ ครับ ค่าฝุ่น PM แล้วก็ค่าไนโตรเจนออกไซด์นะครับสี่ค่านี้หลักๆนะครับเขาก็จะมีเกณฑ์ควบคุมไว้ว่ายูโร 5 จะต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับดังนั้น จึงเป็นที่มานะครับของ บริษัทรถ ที่หลังจากนี้ก็ต้องผลิตรถที่ใช้เครื่องยนต์ ยูโร 5 นะครับเป็นมาตรฐานในการผลิตและจำหน่ายแล้วนะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ รถที่ผลิตก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะเป็นอย่างของ รถบรรทุกอีซูซุนะครับก็จะผลิตในมาตรฐานการปลดปล่อยไอเสียยูโร 3 นะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอยูโร 3 นะครับจำหน่ายหมด ก็จะไม่มี ยูโร 3 แล้วนะครับก็จะเป็นจำหน่ายรถในรุ่นของเครื่องยนต์ยูโร 5 มาแทนนะครับ วันนี้ก็เลยต้องพามาดูนะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับว่ายูโร 3 เป็นยังไงแล้วก็ยูโร 5 มีการพัฒนาอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแล้วลูกค้าจะได้อะไรเพิ่มเติมจากเดิมบ้างนะครับ โอเคนะ ก็เริ่มจากลำดับแรกเลยเนาะรูปโฉมก่อนนะครับก็ท่านผู้ชมคงจะได้ชมกันไปเรื่อยๆแล้วเนาะจากตอนแรกนะครับ ก็จะเห็นว่ารูปโฉมจากเดิมนะครับตัวที่กำลังถ่ายนี้ก็คือยูโร 5 นะฮะ และ ตัวนี้นะครับก็คือยูโร 3 นะครับตัวเดิมนะ ตอนนี้ยูโร 3 ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ที่ทุกคนคงอยากจะทราบแน่นอนเรื่องราคาถูกต้องไหมครับราคามีการเปลี่ยนแปลงแน่นะครับและต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่พัฒนาเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นราคาสูงขึ้นครับ สูงขึ้นเท่าไหร่นะครับคร่าวๆนะตอนนี้บอกได้คร่าวๆนะครับ ก็จะสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ 135,000 บาท นะครับ โอ้ทุกคนคงจะร้องว้าว <laughs> ทำไมถึง แพงขึ้นขนาดเป็นหลักแสนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะได้ พาไปชมกันนะครับ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วลูกค้าได้อะไรเพิ่มเติม นะครับ ในเรื่องแรกให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับในเรื่องของโฉมงามอร่ามแท้แลตะลึงไหมครับ นะ บางคนก็พูดกันตรงๆเนาะ บางคนก็ว่าอยากให้ Isuzu เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนหน้าตานะครับเพราะว่าคุ้นชินกับหน้าตานี้มาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า ก็ ขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้ ทางเราเนี่ยยังไม่อยากจะเพิ่มภาระให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนโฉมแล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ ด้วยเนี่ยฮะ มันก็จะทำให้ราคารถเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นนะ ประกอบกับเศรษฐกิจช่วงนี้แย่ด้วยนะครับก็จะเป็นภาระให้กับผู้บริโภคนะครับ แต่เราก็คิดว่าเมื่อถึงเวลาอันควรที่ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมาะสมลงตัวแล้วนะครับ ก็จะได้ปรับเปลี่ยน รูปร่างหน้าตา นะครับให้กับผู้บริโภคแน่นอนนะครับ โอเค ในเรื่องรูปโฉมก็ผ่านไปนะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ภายนอก แต่ภายในมีเปลี่ยนแน่เดี๋ยวจะพาไปชมว่าเป็นยังไงนะครับตลอดจนเรื่องของเครื่องยนต์เปลี่ยนไหม เกียร์เปลี่ยนไหมนะครับ แล้วก็ระบบกำจัดไอเสียอันนี้แน่นอนตอบได้เลยว่าเปลี่ยนนะครับ โอเคเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลย ชมภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านก็คงอยากจะรู้ว่าภายในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับในส่วนหลักๆนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆทั่วไปนะครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับก็จะยังเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวพามาดูในส่วนที่เปลี่ยนแปลงกันครับตัวนี้เป็น FRR 210 นะครับ Euro 3 นะครับ สังเกตนะครับที่ผม ถ่ายให้ดูก็คือหน้าปัดนะครับ ตัว Euro 3 FRR 210 แรงม้านะครับ ให้ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ ก็จะมีด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเข็มวัดรอบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ด้านขวานะครับก็จะเป็น ความเร็วนะครับ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีเข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านบนตรงกลางนะครับก็จะเป็น หน้าปัดแบบ จอดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์จุดไข่ปลา2เส้นก็คือ ความดันลมเบรกนะครับ ของระบบเบรกล้อหน้ากับระบบเบรกล้อหลังนะครับแล้วก็ มาตรวัดระยะทางนะครับระยะทาง A ระยะทาง B ระยะทางรวมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ยูโร 5 หน้าปัดเปลี่ยนไปนะครับ และนี่คือหน้าปัดนะครับของรุ่นใหม่นะครับ FRR-S ยูโร 5 นะครับ ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่า ในรุ่นยูโร 5 เนี่ยแผงหน้าปัดเนี่ยกลับไปเป็น เหมือนเดิมเหมือนเดิมคืออะไรก็คือรุ่นก่อนหน้าที่จะเป็น หน้าปัดตัวเมื่อสักครู่ที่ถ่ายให้ชมเพราะว่านะครับมันจะมีเรื่องของไฟเตือนนะฮะเกี่ยวกับ ตัว ฝุ่นนะครับละอองก่อนที่จะปล่อยออกจากท่อไอเสียเนี่ยนะครับแล้วก็มีระบบการ กำจัดหรือเผาทิ้งนะครับ ซึ่งจะมีไฟสัญลักษณ์ที่เพิ่งดับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาแทนอยู่ในตำแหน่งของหน้าจอที่เป็นจอดิจิตอลนะครับตัวเดิมนะครับFR 210 ตัวล่าสุดเนี่ยตรงนี้นะครับขออนุญาตชี้นะตรงนี้จะเป็นจอดิจิตอลเนาะที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นะส่วนตัวนี้จอดิจิตอลจะหายไปละแล้วก็ ตัวจุดไข่ปลาที่บอกระดับความดัน ลม นะครับในถังเบรกลมทั้ง ระบบเบรกหน้าและหลังนะครับก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบเดิม ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือใช้เป็นเข็มนะครับเข็มบนก็คือความดันลมเบรก สำหรับระบบเบรกล้อหลังนะครับแล้วก็เข็มด้านล่างก็คือ ความดันลมเบรกของ ระบบเบรกล้อหน้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือจุดที่เปลี่ยนไปนะครับก็กลับ ไปใช้แบบเดิมในก่อนหน้าที่จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วส่วนในฝั่ง ซ้ายของหน้าปัดนะครับด้านบนก็จะเป็นเข็มบ่งบอกอุณหภูมิการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็เข็มตัวล่างก็คือระดับ น้ำมันเชื้อเพลิง ในถังน้ำมันนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็คือ เหมือนกันนะครับ เข็มวัดรอบการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็ฝั่งขวาก็คือ เข็มบอกระดับความเร็ว ของรถในขณะที่วิ่งอยู่ณตอนนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูส่วนที่เพิ่มเติมกันของหน้าปัดยูโร 5 นะครับ ก็คือ ตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูใหม่นะพอเปิดขึ้นมานะครับปุ๊บ จะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์ เพิ่มขึ้นมานะครับ คือรูปไอเสียแล้วมีคำว่า auto แล้วก็รูปไอเสียออกมาแล้วก็มีคำว่า manual นะครับอันนี้ผมได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของ การทำการบำบัดไอเสียของรถรุ่น FRR-S เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์ไว้ด้านบนของคลิปนะครับเพื่อไปชมกันนะครับ วันนี้ก็จะไม่พูดถึงลงในรายละเอียด ในจุดนั้นนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับในจุดต่างก็คือภายในเนี่ยจะมี จุดที่เปลี่ยนไปก็คือ หน้าปัด ที่อยู่บริเวณด้านหลังพวงมาลัยของคนขับนะครับไม่เหมือนกันระหว่างตัวยูโร 3 กับตัวยูโร 5 ส่วนภายในครับก็คือก็เหมือนเดิม นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับ ก็คือตัวเดิมนะครับที่ประจำอยู่ใน FRR 210 แรงม้านะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์รหัส 4HK1 นะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุด 637 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ 1,600 รอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เทอร์โบจะใช้เป็นแบบเทอร์โบธรรมดานะครับตัวนี้ ในส่วนของ EGR Cooler นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ ก็จะปล่อยไอเสีย และเมื่อปล่อยไอเสียนะครับ ก็จะไม่ปล่อยออกปลายท่อไอเสีย 100% นะครับ ก็จะมีไอเสียบางส่วนนะครับ ที่ไหล กลับมาผ่านตัว EGR Cooler ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไหลเวียนกลับเข้าไปเผาไหม้ ในเครื่องยนต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ก่อนที่จะปล่อยไอเสียออกสู่อากาศเนี่ย จำนวนไอเสียหรือว่ามลพิษเนี่ย มันลดน้อยลงนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ EGR Cooler ก็จะอยู่ด้านบน ท้ายเครื่อง ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็น รูปทรงกระบอกนะครับ สายวัด ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมี จุดล่างและจุดบนนะครับ ที่บอกระดับการใช้งานของ น้ำมันเครื่องนะครับ ก็ให้ระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ไม่ต่ำกว่าจุดล่างนะครับ แล้วก็ ไม่ควรจะมีเกินจุดบนนะครับ อันนี้เป็นสายวัดระดับน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ตัวยูโร 3 ในรุ่น FRR 210 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เครื่องยนต์ตัว ยูโร 5 นะครับ FRRS กันบ้างนะครับ และตอนนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ของ FRRS Euro 5 นะครับ จุดที่เปลี่ยนไปที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ 1. EGR Cooler นะครับ จากรูปทรงกระบอก หน้าตัดกลมๆนะ ก็จะเป็น EGR Cooler รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ที่ด้านบนท้ายเครื่อง และเพิ่มขึ้นมาอีกตัวครับ EGR Cooler เพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวนะครับ ก็คือขออนุญาตชี้ตัวนี้นะเป็นรูปทรงเหลี่ยมเหมือนกัน นั้น EGR Cooler จากเดิมที่มี 1 ตัวก็จะมี 2 ตัวแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงไปนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อช่วยในการกำจัดฝุ่นละออง แล้วก็ไอเสียนะครับ ให้ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานยูโร 5 ที่มีความเข้มงวดในการปล่อยไอเสียมากขึ้นนะครับ อันดับที่2นะครับของเครื่องยนต์ก็คือในส่วนของเทอร์โบนะครับ จากเดิมเครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับ ใช้เทอร์โบธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็น VGS Turbo หรือ ภาษาไทยก็คือเทอร์โบแปรผันนะครับ แล้วก็ ควบคุม การขยับของคลีบ นะฮะที่ด้าน ID จะเข้าเนี่ยด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ส่วนที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ดีขึ้นไฮเทคขึ้นนะครับ เปลี่ยนจากเทอร์โบธรรมดาเป็น VGS Turbo แบบไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์อะไรนะครับ ก็จะสามารถ ทำให้กำลังรถเนี่ยมาเร็ว ขึ้นแม้ในรอบเครื่องต่ำๆนะครับ แรงบิดดีในทุกรอบเครื่องยนต์ นะฮะก็มีประโยชน์ทำให้ รถบรรทุกของเราเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีนะครับ มีกำลังนะครับในทุกรอบเครื่องยนต์เลยทีเดียวนะฮะ ในจุดต่อไปนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดต่อไป รหัสเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะ CHK1 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิม แต่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ในส่วนของการดีไซน์ หน้าตัดของ ลูกสูบแล้วก็ หัวฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเหมือนรุ่นอื่นนะครับนะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวไปดูในจุดถัดไปที่ไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ต้องดึงออกมาก่อนนะครับ สายวัดระดับน้ำมันเครื่องนะฮะ ก็จะมี รูบน รูล่างเหมือนเดิมนะครับ คือบอกระดับของน้ำมันเครื่อง แล้วมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ เป็นรูป X หรือรูปกากบาทนั่นเอง นะครับน่าจะเห็นนะเนี่ยอยู่เหนือรูบนมาสักประมาณ1เซนติเมตรนะฮะ ตรงนี้หมายความว่า รถรุ่นนี้นะครับ FRR-S เนี่ยใช้ระบบบำบัดไอเสียแบบ DPD นะครับก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องของเขาเนี่ยจะมี สัญลักษณ์ที่ปลายสายวัดอยู่ 3 อย่างก็คือมี จุดล่าง จุดบน แล้วก็ ตัว X นะครับหรือรูปกากบาทเนี่ยนะครับ เพราะว่า เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะมีการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มในจังหวะคายนะครับก็คือ ปล่อยไอเสียออกจากกระบอกสูบเนี่ย เพื่อใช้เชื้อเพลิงดังกล่าว ในการเผาเขม่า เชื้อเพลิงบางส่วนนะครับที่หลงเหลือจากการฉีดในจังหวะดังกล่าว อาจจะไหลลงสู่อ่างน้ำมันเครื่อง ผ่านทางร่องแหวน นะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้ทำให้ระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยสูงขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราใช้รถไปนะครับแล้วก็ เราดึงสายวัดระดับน้ำมันเครื่อง ถ้าเกิดว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยเกินจุดบน ขึ้นมาจนถึงจุดที่เป็นรูป X หรือรูปกากบาทเนี่ยครับ คำแนะนำของเราก็คือว่าให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้แล้วนะครับ คือความหมายของสัญลักษณ์ X ที่เพิ่มขึ้นมาที่สายวัดระดับน้ำมันเครื่องนั่นเอง และอีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน FRRS นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ก็คือ จะเพิ่มกองดักน้ำแยก ขึ้นมาอีก1ตัวนะครับ เกาะที่แชสซีฝั่งซ้ายนะครับใกล้เคียงกับ บริเวณที่ตั้งของถังน้ำมันนะครับอยู่มาทางด้านหน้าของถังน้ำมัน นะครับซึ่งในตัว FRR 210 เนี่ยจะไม่มีกรองดักน้ำแยก คราวนี้เรามาฟังเสียงการทำงานของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เสียงที่ท่านจะได้ฟังเป็นการทำงานของเครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับ FRR 210 แรงม้า ต่อไปเครื่องยนต์ FRRS นะครับ เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องพูดต่อเนื่องกันก็คือเกียร์นะครับ การเปลี่ยนแปลงของเกียร์นะครับ บอกเลยว่ายังใช้เกียร์ตัวเดิมนะครับในรหัส MZW6P นะครับเสื้อเกียร์อลูมิเนียมนะครับอัตราทดเกียร์ เท่าเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนต่อมานะครับมาดูกันที่ยูโร 3 ก่อนนะครับ FRR 210 แรงม้านะครับ ระบบ ท่อไอเสียนะครับนี่ท่อที่เดินออกมาจากเครื่องยนต์นะครับก็จะมี ผ่านข้ออ่อนมานะครับตัวนี้แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ถึงหม้อพักไอเสียตัวนี้นะครับ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะสำหรับยูโร 3 นะครับแล้วก็จากหม้อพัก ไอเสียนะครับใบสุดท้ายนะครับก็ต่อปลายท่อนะอันนี้เขา ต่อปลายท่อแต่งออกมานะครับจากทางอู่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยออกสู่อากาศ มีแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ระบบไอเสียของยูโร 5 กันบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึง ยูโร 5 กันแล้วนะครับจากเครื่องยนต์นะครับออกมานะ เป็นตัว ท่ออ่อนนะครับ แล้วก็จะมาเจอตัวนี้ครับก็คือระบบบำบัดไอเสียแบบ DPD นะครับ Diesel Particulate Diffuser นะฮะในการ บำบัดไอเสียก่อนปล่อยออกสู่อากาศนะครับพอผ่านตัว บำบัด DPD นะครับ ไล่ต่อมานะ ก็จะเป็น หม้อพัก1ใบ นะครับ แล้วก็ เล็กๆนี่อีก1ใบนะครับ แล้วก็ออกปลายท่อแล้วครับทีนี้ นะครับ สำหรับรายละเอียดของ ระบบบำบัดไอเสียแบบ DPD นะฮะก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ของรุ่น FRRS ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วเนาะหลักการทำงาน ของ ตัว ระบบ DPD เป็นยังไงนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านบนจอไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็คือบทสรุปนะครับ จากการเปลี่ยนผ่าน ของ FRR 210 แรงม้า Euro 3 ไปเป็น FRRS FRR รุ่นแรงม้าสูง Euro 5 นะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมข้อมูลดีๆนะครับก็ฝากแชร์กันไปนะครับถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นไหน ตัวถังไหนก็อย่าลืมติดตามชมคอนเทนต์ดีๆจากทาง Isuzu Truck for Sale นะครับทางเราจำหน่ายรถใหม่ป้ายแดง Isuzu ทุกรุ่นนะครับ รับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบฟรีถึงบ้านพร้อมการอธิบายและการสาธิตการใช้งานการบำรุงรักษานะครับเพื่อที่จะใช้รถบรรทุกป้ายแดงคันใหม่ ได้อย่าง เกิดประโยชน์เต็มที่สูงสุดนะครับวันนี้ Isuzu Truck for Sale ขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ